เอาเยยแม่นางกวักไม่อยากแย่ไม่แย่ยอปลุกเสียงให้ตีกองปลุกเสียงหนาของสางสาววัดอ่างมือเว้นสาวปันเห็นมือกำคำบ่คำปันเดิกเดิกบ่เดิกปันตาหาวมาเล่นบาวบ้านกลางมาเล่นนางกวักมีมีตาใสแต่ใสเป็นตาประกอบหน้าออกลอกคือข้าข้าวเบียร์สาวอมเกียร์เดินน้ำเดียข้าลูกจากปลามาทักมาถ่ายไม่ขาดหัวปักตักน้ำขึ้นไข่แกน้ำขึ้นเฮียง อ่าให้นางกวักฟังก่อน อ่าอันผู้มาเข้านั่นมันผู้หญิงหรือมันผู้ชาย
เขียน
เห็นไหมครับบังโด
เขียนเลย เห็นยัง เราเห็น
เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ
ขาว
สะดุดหน่อยละ ถามเยอะไม่ได้นะเนี่ยสะดุด
ดิน
อ่าเป็นผู้ชายอ่าเป็นผู้ชายแล้วซื้อว่าจังได้ อ่าพอนางกวักมันซื้อว่าจังได้ อะไรก็ดีที่จะหมดเหรอ
ทอง
พ่อดาบทองอ่ะพ่อดาบทองที่อยู่นี่บ่อซ่านข้างหลังนี้บ่แม่นบ่ อืม เอออ่ะ อันเนี้ยลูกสร้างลูกม้าเนี่ยพอคอโต๊ะคอรับหนึ่งว่าวันที่หนึ่งอ่าธันวาหกห้าหวยรัฐบาลไทยเนี่ยตามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาหกห้านี่ให้เข้าได้บ่ ได้อ่า
เอาลบลบสิลบลบทั้งหมดนะ
เนาะ
เขียนเลข
ลบลบลบเขาบอกให้ลบลบอ่า
เออ เอาเขียนเลข
คันว่าให้เข้าได้เนี่ยให้เล็กอีหยังเขา
เขียนเลข เอาเลขเขียนเลขใส่
เห็นในเบิ่งดู
ให้แม่นๆเด้อเจ้าพ่อดับท้องไม่มีใครมาขอสักทีเด้อ เอามาเขียนไม่ใช่ใช่พอรู้แล้วรู้แล้ว เอาตัวใหม่
อะไรเนี่ย
อะไรนะ
เล็กอย่างโน้นนะพอหูจักเล็กบ่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ลบมาเขียนใหม่โอ้โหเล็กอย่างบ่รู้เนี่ยพอต้องเขียนตัวใหญ่นะเขียนตัวพอดีพอดีเนี่ย เลขท้ายตามตัวบนรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาหกห้านี่ให้เลขอย่างเขา
เออ ตัวนี้รู้แล้ว ตัวนั้นชัดๆโอ้นั้นรู้แล้ว
หืม
โอ้อันกันห้า
เขาอีบดาทั้งประเทศอีกเลย
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้หก
หกสี่ห้า
สี่ห้า เออ
ใจคิดไว้เลยนะเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้อันนี้นะ
แม่นตัวนี้แท้นะพอ
ไม่ได้อันนี้นะแต่ว่า ไปหาหวยอยู่
ลบเลยพี่อ้อย หกสี่ห้า
หกสี่ห้าเนี่ยนะแมนบอเนาะเขาอีบดาทั้งประเทศบอกประยุทธ์อีบตายจะบอก
หกสี่ห้า อ๋อลองย้ำอีก
อืม
อืม
แท้ ออกแท้โอ้
แล้วสองตัวให้ป่ะ
สองโตนะเขาขอสองโตให้บอ
เขียนป่ะล่างขอล่าง
เออเอาตรงๆเลยนะสองตัว
อ่าสองตัวล่าง เออ
ไหวเล็กยังน้อแหลมๆปะเนี่ย
หก
หกโหนี่รู้เหรอ
หกศูนย์นะเนี่ย
เล็กเอียงเนี่ยบัดเนี่ย
เออ
เอาเขียนมาดูของเอเจ้าพอเอาตัดๆด้วย
หวยจะมาตัวเก่าอีกหรือ ฮะหวยจะมา
เล็กเอียงแท้นะเอาเล็กต้องโตเนี่ย
ถ้าหก ถ้าหกศูนย์นะหวยตัวเก่าอีกด้วย อืม อืม อืมอืม เออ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 รู้แล้วรู้แล้ว
อืม
แต่ก็อยู่บข้างหัวหัวว่าออกตามตัวตนก็ออกแบบเนี่ย อ๋อ ออกแท้นะแต่มันไม่ได้ต้านไม่ได้นะเนี่ย
เออ เออ
เออใครได้เฮ็ดต้านให้ไม่เนี่ยเขาทายออกยูทูบยูทูบไปทั่วประเทศเนี่ยจะเขา
อืม
อายแน่ๆจะให้เขาด่าได้เนอะ เอาย้ำไม่บังดู
หก สี่ อ่าตัวเก่าเนี่ย ไม่แน่นะ
อ่ะ ย้ำตั้งโตไม่บังดูแมนแท้ป่ะหกศูนย์แท้ป่ะล่ะ
อืม หกศูนย์ เออ เออเออเออนะเอา
อืม
วันนี้ให้ล่างนะเนี่ยขอล่างนะเนี่ย
อืมให้กระทืบทางบนทางล่างเลยเด้อได้สร้างสร้างสวยๆให้เนี่ย วันนั้นก็อีสุดสมพังไปเรื่อยเดี๋ยวเรามีผู้ใดมาให้ให้ไหมเนี่ย
อืม
นอกจากสร้างแล้วเอายังอยู่บ่ล่ะกระทืบแท้ๆเนี่ย
เหล้า อะไรนะดาบ
ดาบ
ดาบโอ
อ๋อ้ เอาเหล้าเอาดาบ
เอาแล้วเอาดาบนะมักมวนบ่
อ๋อ โอ้ทำงาน
ใครกระทืบก็ได้เนี่ยมักมวนบ่ใครเดี๋ยวมาเฮ็ดให้เนี่ย ฮะพอเนี่ยมักมวนบ่
อะไรนะ หมอเนี่ย
อะไรอะ
มักอะไร
มักตี้เนี่ยเงินบอก
มักตี้
เออมักตี้
มักตี้
ชอบ
ชอบ
อ่ะ
โบราณ
มีอย่างอีบอกลูกสร้างลูกมาบอกลูกบอกแล่นอีกบ่ละเนี่ย
บ่มีก็บ่ออกไปซะ
มีอย่างอีบอกอีบอก
อืม โอเค
อ๋อย้ำ
ย้ำอีกเออเออรู้แล้ว
อืม อ่า ประมาณนั้นนะลูกอีกก็เฉินออกเด้อลูกฟ้าวทางฟ้าวทางยานี่ละ อยู่มองแบบอยู่นะพอกระดาษมันอยู่ทางทางประชาเนาะ ลูกอันเฉินออกเด้อกันเชิญลูกอีมาเฉินเข้ามาเด้อ ลูกก็บอลนั้นเลยนะ โอ้ย
เอาซะก่อนนะคุณชาติมันมาสามคน
เนี่ยอุ้มเนี่ยจะเอาพาน
มันไปไว้ไหนตรงนี้
ไว้ตรงไหนใกล้ๆอ่ะ
แล้วหลังรถ
หลังรถถือว่าหลังรถอ่ะ เอาไปไว้หลังรถ
โอเคได้ดี